สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ Tammadoo Channel เดินทางมาที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางค่ะ ตอนนี้ก็แวะมาอัปเดตนะคะ ครอกโรงช้างของพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ ตอนนี้การก่อสร้างก็ดำเนินไปเท่าไหร่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ดำเนินไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว วันนี้เป็นวันที่ไลฟ์สดของทางเพจศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยเขาจะไลฟ์วันสุดท้ายเท่าที่พี่ทีมงานนะคะแจ้งไว้นะคะ ก็วันนี้ Tammadoo Channel ก็มาอัปเดตสถานที่อยู่ใหม่แล้วกันเนาะ ว่าพี่ๆกำลังร่วมเร่งกันก่อสร้างนะคะ มากันเยอะเลยตอนนี้ เดินทางมาช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ เต็มเลย อีกไม่นานนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะคะ เราจะได้เจอพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ค่ะ ณ สถานที่แห่งนี้นะคะ หนึ่งในนั้น Tammadoo Channel ก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ Tammadoo Channel ไม่ขอเข้าไปรบกวนพี่ๆเขานะคะ เพราะว่าพี่ๆเขากำลังทำงานอยู่ค่ะ เราจะไม่เข้าไปรบกวนพี่เขานะคะ แค่มาอัปเดตว่าเออนะ โรงช้างของพ่อพลายกำลังจะเกิดขึ้นนะนี่กำลังจะมีบ้านนะคะ เป็นคฤหาสน์สองชั้นนะคะ มีชั้นบนและก็ชั้นล่างนะคะ มีห้องนอนห้องรับแขก สถานที่สวนหย่อมนะคะ ข้างๆก็จะปลูกผักสวนครัวรอบบ้านนะคะ คือแวะเก็บกินได้ ข้างบ้านก็จะเป็นต้นเต่าร้างนะคะ ประมาณ ยี่สิบไร่ พื้นที่เนื้อเนื้อที่บ้านของท่านนะคะ ท่านสสรของเรานะคะ อยู่ในเนื้อที่หลายร้อยไร่เลยค่ะ นะคะ พ่อพลายนะคะจะทำไมถึงมีบ้านสองชั้นนะคะ บ้านสองที่ก็เพราะว่า ตัวพ่อพลายนั้นจะเข้ามารักษาเต็มรูปแบบนะคะ ก็จะต้องใกล้ชิดกับคุณหมอในสถานที่ Tammadoo Channel เข้าไปไม่ได้ก็คือจะเป็นที่ที่มีหลังคาอยู่ข้างบน คือเราไม่สามารถที่จะเข้าไปได้นะคะ เพราะว่าเราจะไม่เข้าไปรบกวน หรือว่าไปรุกล้ำในสถานที่ของเจ้าหน้าที่เขาทำงานนะคะ เราจะไม่ยุ่งวุ่นวายค่ะ จะดูไกลๆพอค่ะ เพราะว่าไม่อยากเข้าไปรบกวนพี่เขา เดี๋ยวพี่เขาทำงานเกรงเนาะ อ่า แค่มา Update ให้ เอฟ ซี ดูแล้วกัน ว่าบ้านของพ่อพลายกำลังจะเสร็จแล้วนะจ๊ะ พี่ๆทำงานแบบขมักเขม้นกันมากตอนนี้ บารันก็จะมี ลุงพลายศักดิ์สุรินทร์มาอยู่ข้างบ้านแล้ว ส่วนบ้านข้างบนนะคะ บ้านของพี่ควานปีควานนกควานโอดนี่ก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเขาคุมหลังคาเรียบร้อยแล้วค่ะ คุมหลังคาเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างบน นี่เป็นห้องนอนของท่านศักดิ์สุรินทร์นะคะ เสาแดงๆ แล้วก็สแลมสีดำนะคะ ที่เป็นหลังคานะคะ ทำไมถึงไม่สร้างหลังคาดีๆให้พ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ก็เพราะว่า อ่ะก็ต้องเชื่อคุณหมอนะคะ เพราะว่าที่นี่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนี้มีสัตวแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องช้างนะคะ สิ่งไหนที่คุณหมอเห็นว่าดีต่อพ่อพลายคุณหมอทำแน่นอนค่ะ ต้องเชื่อมือคุณหมอนะคะ ถ้าอยากให้พ่อพลายหายดีนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีงบนะจ๊ะ อย่าเข้าใจผิด นี่เป็นการรักษาในวิธีของคุณหมอค่ะ เดี๋ยวคุณหมอก็จะออกมาแถลงเองว่าทำไมไม่มีร่มไม่มีหลังคา เดี๋ยวเขาจะแถลงเองนะคะ รอ ในการไลฟ์สดละกันเนาะ ไม่ต้องเป็นห่วง ท่านสสรของเรานะคะ อยู่ที่นี่ก็เนี่ยวันที่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด แล้ว ตัวพ่อพายเองก็สมบูรณ์มากๆนะคะ ต้อง รีบเอาเข้ามารักษาก่อนที่พ่อพายนั้นจะตกมันนะคะ เพราะคุณหมอบอกว่าตัวพ่อพายเองอาจจะมีโอกาสตกมันเร็วขึ้น เพราะว่าร่างกายสมบูรณ์มากตอนนี้นะคะ เริ่มตุยนุยแล้ว ส่วนสีขาวๆนะคะ จะเป็นหลังคา บ้านของพี่ควานนะคะ เป็นศูนย์บัญชาการแห่งใหม่ของไลฟ์สดนะคะ <laughs> นี่ค่ะ ก็ กลับมาดูห้องรับแขกอีกรอบนะคะ ห้องรับแขกกำลังแบบว่า ทำงานกันแข่งขันเหลือเกินนะคะ พี่ๆทำงานอยู่ เหลาเสา ให้ เกลี้ยงเกลานะคะ ไม่มีเสี้ยนสักเส้น พี่จะรู้หรือเปล่าว่าเราแอบถ่ายพี่เขา ที่ทำงานเนี่ยนะคะ ตอนนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้กับทางช่อง Tammadoo Channel ด้วยนะคะ วันนี้ Tammadoo Channel ขอมาอัปเดตสถานที่ คฤหาสน์หลังใหญ่บ้านหลังใหม่ของพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะแวะมา แวะมาเที่ยวอีกรอบนะคะ ที่จริงก็มาแบบแทบทุกวันเนาะ มาหาบาลาน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาเข้ามาชมอีกนะจ๊ะ วันนี้ขอสวัสดีค่ะ